เอาลมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้ผมParKilleRzเกมมายคราฟนั่นเองนะครับผมและตอนนี้เราอยู่กับซีรีส์สิ่งที่คุณอาจจะไม่รู้ว่าทำได้ใน Minecraft นะฮะก็ผมว่าผมตัดสินใจแล้วนะครับว่าไอ้ skin ตาโตนี่เนี่ย skin ตาเหลืองนี้เนี่ยผมจะเอาไว้ใช้ในซีรีส์นี้นะครับเพราะว่ามันน่าจะเหมาะดีนะผมว่าแบบเวลาเราเจอเรื่องอะไรที่มันแบบแปลกใหม่แล้วมันว้าวเนี่ยเราก็จะทำตาแบบนี้อะไรเงี้ย <laughs> ผมเลยว่ามันเหมาะกับซีรีส์นี้นะครับ skin นี้เนี่ยส่วนถ้าผมเล่น challenge อะไรเงี้ยก็จะปรับไปเป็น skin ปกติแล้วกันเนาะเอาละสำหรับอย่างแรกนะครับผมในวันนี้นะก็คือคุณผู้ชมรู้จักเข็มทิศใช่ไหมฮะก็เข็มทิศนะครับมันจะชี้ไปทางทิศเหนือใช่ไหมซึ่งคุณผู้ชมรู้ไหมฮะเข็มทิศเนี่ยคือแบบเราไม่จำเป็นต้อง craft มันออกมาคุณผู้ชมมันก็บอกทิศเราแล้วนะเห็นปะ <laughs> มันชี้ไปทางทิศเดียวกับที่แบบเรา craft มาไว้แล้วนะครับเดี๋ยวผมลองหันไปทางนี้แล้วกันปึ๊บเสร็จแล้วเราก็วางใหม่ครับปึ๊บนี่ <laughs> มันก็ชี้ไปทางทิศเหนืออยู่แล้วนะครับก็คือแบบสมมติใครอยากดูทิศใช่ไหมแต่ว่าแบบไม่อยาก craft เนี่ยมันก็บอกทิศอยู่แล้วนะครับไม่จำเป็นต้อง craft มาเลยนะครับผมโอเคผมอันนี้ผมสร้างเป็นแบบทางขึ้นนะครับก็เราจะวางบันไดไปผมทั้ง2อันเลยนะฮะปึ๊บวางบันไดแล้วก็อันนี้ก็เหมือนกันนะผม เอาละฮะทีนี้เนี่ยบันไดฝั่งนี้นะครับผมจะวางน้ำใส่ไปด้วยครับผม วางแบบให้เต็มไปหมดทุกช่องเลยนะครับก็คือเราสามารถ boost ความเร็วของบันไดได้โดยการใช้น้ำนะครับเดี๋ยวผมลองนับดูนะอันนี้กี่วินะครับเวลาขึ้น1 2 3 4 5 6 6วินะครับผมมาทีนี้เรามาดูว่าผมว่าบันไดที่บวกน้ำไปเนี่ยจะใช้เวลากี่วินะครับปึ๊บ1 2 3 4ฮึบ4วินะครับผมมันก็จะเร็วขึ้นนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับก็คือผมไปอ่านเมนต์มาเว้ยคุณผู้ชมบางคนก็บอกว่าพี่ผมรู้แล้วผมรู้ตั้งนานแล้วพี่อะไรเงี้ยบางอย่างก็คือแบบก็ลองดูที่ชื่อซีรีส์ใหม่ดีๆนะครับก็คือสิ่งที่คุณอาจจะยังไม่รู้นะครับถ้ารู้แล้วก็คือรู้แล้วนั่นแหละ <laughs> แต่ก็มีคนที่อาจจะยังไม่รู้ใช่ไหมล่ะก็นั่นแหละฮะนั่นคือซีรีส์นี้นั่นเองครับผมโอเคผมแล้วต่อไปเนี่ยก็เป็นเกี่ยวกับบันไดเหมือนกันฮะซึ่งอันนี้เป็นบันไดแบบที่คุณอาจจะไม่เคยเห็นนะครับอย่างแรกเดี๋ยวผมใช้เป็นควาร์ตนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะเอาถังน้ำมาฮะป้ายนะครับผมแล้วก็ painting ฮะเหลือรูปภาพนั่นเองนะครับอย่างแรกเนี่ยผมจะวางขึ้นมาแบบนี้ครับผมฟืบแล้วก็วางขึ้นมาอีกบล็อกนึงแบบนี้นะครับ แล้วผมลืมมันต้องใช้กล่องคุณผู้ชมโอเคนี่เราจะวางกล่องขึ้นมาแบบนี้นะครับปึ๊บ เอาแล้วคุณผู้ชมพอวางกล่องแบบนี้เสร็จแล้วเนี่ยทีนี้เราก็จะวางป้ายนะครับผมทุบนี้แป๊บนึง เราจะวางป้ายไปครับผม ก็วางให้หมดเลยนะครับ โอเคมาพอเราวางป้ายเสร็จครับต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะ แวะมาด้านหลังครับทีนี้เราก็จะเล็งไปที่ตัวป้ายนะทีนี้เราก็จะวางรูปภาพไปครับแบบนี้ ชึบ เราจะวางรูปภาพไปนะครับปึ๊บปึ๊บ โอเคประมาณนี้นะครับผมหน้าตามก็จะเป็นประมาณนี้นะคุณผู้ชมพอเราวางรูปภาพเสร็จเนี่ยทีนี้ฮะเราก็จะยัดน้ำเข้าไปข้างในครับแบบนี้ วางเข้าไปในช่องนี้นะเอาให้หมดเลยครับผมปึ๊บวางเข้าไปเสร็จแล้วเราก็จะอุดตรงนี้ครับเป็นการบอกว่าปิดไม่ให้น้ำมันรั่วออกมานะครับผมเอาล่ะอันนี้คือเสร็จแล้วนะมาเดี๋ยวผมจะลองเป็น survival ดูครับ Game mode survival นะครับมาตรงนี้แล้วก็ฟืบนี่ <laughs> เราสามารถปีนขึ้นมาได้นะครับผมเป็นลิฟต์แบบใหม่นะครับเผื่อคุณผู้ชมเบื่อแบบบันไดการขึ้นแบบเดิมๆอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นอีกทางหนึ่งนะครับฟืบก็แบบเป็นการไหลขึ้นแนบกับ จะเรียกว่าอะไรเดี๋ยวเป็นไม้เหรอ แนบขึ้นกับไม้แบบนี้นะครับก็แบบหน้าถูขึ้นมาแบบนี้ครับฟืบแต่ต้องกด spacebar ด้วยนะนี่เราก็จะขึ้นมาได้นะครับก็ถือว่าค่อนข้างเจ๋งนะและอย่างต่อไปนะครับคุณผู้ชมว่า redstone เนี่ยมันจะส่งผ่านอากาศได้ไหมคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาลองดูนะครับผม3 2 1ชึบ มันส่งผ่านไปได้นะคุณผู้ชมมันไปได้ยังไงฮะคำตอบนั่นคือ barrier นั่นเองครับเราใช้ barrier block ในการส่งผ่าน redstone เข้าไปนะครับผม barrier มันก็เป็นบล็อกบล็อกนึงเหมือนกันนะครับทีนี้มันก็แบบส่งต่อไฟฟ้าได้นะครับผมนี่ก็ใช้ barrier ในการแบบว่าเราก็สามารถใช้ barrier นะครับผมทำให้เหมือนแบบส่งผ่าน <laughs> อากาศไปอย่างนี้ได้นะครับ และต่อไปนะครับผมเราจะมาทดสอบ logic หรือว่าตรรกะของเกม Minecraft กันนะฮะก็จริงๆเกมนี้เนี่ยขึ้นชื่อว่าแบบตรรกะมันค่อนข้างป่วยอยู่แล้วนะครับแบบมันจะแปลกๆอ่ะอย่างเช่นแบบanvil หล่นใส่ torch เนี่ยแล้วหลุดอะไรเงี้ย ซึ่ <laughs> งแบบมันค่อนข้างแปลกนะครับทีนี้เนี่ยเราจะมาทดสอบครับว่าของพวกนี้เนี่ยถ้าตกลงมามันจะฆ่า villager ได้ไหมนะฮะแต่ตอนนี้มันจะเป็นตอนคืนครับ set time แป๊บหนึ่งโอเคมาลองจากอย่างแรกเลยละกันนะครับนั่นก็คือทรายครับผมคุณผู้ชมลองคิดดูในใจนะว่ามันจะตายหรือเปล่า3 2 1ฟึบเอาละฮะทีนี้ทรายก็หล่นมาทับลุง villager นะครับผมดูจากอาการดิ้นนี้แล้วรู้สึกแบบน่าจะทรมานอยู่เหมือนกันนะฮะฟืบแล้วลุงก็ตายนะครับผมสรุปก็คือทรายฆ่าลุง villager ได้ฮะอย่างต่อไปนั่นคือ gravel ครับผม ซึ่งถ้าตามหลักแล้วเนี่ย gravel มันก็เหมือนกับทรายใช่ไหมทีนี้มันก็น่าจะได้ผลลัพธ์เหมือนกับทรายนั่นเองนะครับเนี่ย <laughs> ลุงตายอีกแล้วนะครับมาอุ้ยเดี๋ยวนะลุงคนนี้แบบสงสัยอะเอ้ยลุงแบบสงสัยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยทำไมมันยืนนิ่งๆอย่างนี้นะครับนี่สงสัยอีกแล้วอยากมายืนแทนหรือเปล่าลุง <laughs> มองอย่างนี้อยากมายืนแทนหรือเปล่าเอาละมาเรามาทดสอบต่อครับต่อไปเนี่ยจะเป็นทรายแดงนะครับก็มาลองกันเลยละกันชึบ ทีนี้ทรายแดงก็มาทับลุงเรียบร้อยนะครับนี่ฮะลุงก็ตัวแดงเหมือนเดิมครับผม <laughs> เกิดอาการเจ็บปวดร้าวนะครับแต่ไม่ได้ยินเสียงลุงเจ็บปวดนะ ปึ๊บแล้วลุงก็ตายไปครับทีนี้เหลือ2อันสุดท้ายแล้วคุณผู้ชมว่า2นี้เนี่ยจะฆ่าลุงได้ไหมครับเอามาลองดูแล้วกันสำหรับ anvil ก็ทุบเลยครับผมจังหวะนี้ปึ๊บ คุณผู้ชมลองคิดความเป็นจริงดีๆนะ <laughs> แบบว่าเหล็กนะครับผมจำนวนแบบเป็นสิบๆเงี้ย <laughs> มาทับกันนะครับซึ่งน้ำหนักมันน่าจะเยอะมากๆใช่ไหมแต่ลุงไม่ตายฮะดูดิจมูกลุงยังแข็งแรงดีอยู่เลย <laughs> ลุงไม่ตายฮะบ้านะมันเป็นไปได้ยังไงอันนี้จะเป็นไข่มังกรนะครับซึ่งถ้าเอาจริงเนี่ยเป็น10กว่าฟองมันก็น่าจะหนักมากๆใช่ไหมเรามาลองดูครับฟึบ หล่นมาเรียบร้อยนะครับ และความเป็นจริงนั่นก็คือลุงไม่โดน damage เลยสักนิดเดียวนะครับ <laughs> แบบแทบไม่รู้สึกอะไรนึกว่าอากาศไหลผ่านอะไรเงี้ยคือแบบผมบอกแล้วตรรกะเกมนี้มันป่วยนะครับ <laughs> อย่างต่อไปนะครับเราจะมาทำวงกลมกันครับผู้ชมซึ่งวงกลมครั้งนี้เนี่ยเราจะใช้รถรางในการทำนะครับวิธีเนี่ยเราก็จะวางบล็อกน้ำผึ้งไว้แบบนี้นะครับทีนี้เราก็จะวางตรงนี้นะครับผมวางรางแล้วก็วางรถรางครับผมซ้อนไปสักประมาณนึงนะครับแบบนี้เสร็จแล้วก็ทุบให้มันลงมาครับผม ทีนี้เนี่ยเราก็จะเข้าไปแบบขยับมันให้มันหมุนแบบนี้นะครับ ทีนี้มันก็จะเริ่มได้รูปร่างที่แบบว่าเริ่มคล้ายๆวงกลมใช่ไหมทีนี้เราลองทำอีกด้านดูครับปึ๊บทำเหมือนเดิมเลยนะครับก็วางเข้าไปแบบนี้ครับผม ทีนี้ก็ทุบแล้วให้ปล่อยมันลงมานะครับลองขยับดูชึบ เอาละฮะหลังจากที่เราทำซ้ำหลายๆรอบนะครับแล้วเราก็จะได้วงกลมในเกม Minecraft นั่นเองซึ่งเป็นวงกลมที่เกิดจากรถรางนะครับผม ก็ค่อนข้างเจ๋งนะครับและนี่คือวงกลมที่เกิดจากรถรางในเกม Minecraft นั่นเองนะครับผมพอดีแบบว่ามันเสียงดังรบกวนนะครับผมก็เลยจะบึ้มทิ้งซะหน่อยโอเคเงียบแล้วฮะคุณผู้ชมอย่างต่อไปนะครับผมจะมาสอนวิธีที่แบบว่ารอดจากความตายนะครับสมมุติเราตกจากที่สูงแล้วกันมาเดี๋ยวผมลอง test ให้ดูก่อนว่ามันตายจริงๆนะครับปึ๊บ เป็นไงแบบนี้คือตายนะครับแล้วถ้าเราอยากรอดล่ะฮะเดี๋ยวลองตกใหม่ครับผมทีนี้เนี่ยเราจะกดหยุดครับปึ๊บแบบนี้ครับผมออกเกมเข้าใหม่นะฮะ ไม่ดิเขาเรียกว่าออกโลกเข้าใหม่ครับผมปึ๊บ แล้วเราก็จะตกมาอย่างนุ่มนวลเลยนะฮะเอาใหม่สิอันนี้มาเอาใหม่อันนี้ survival นะตกมาแบบจากที่สูงแบบนี้ยังไงก็ตายใช่ไหมพอหยุดปุ๊บ ออกครับผมแล้วเข้าโลกใหม่ฮะ ทีนี้ปุ๊บนี่มันก็จะลงมาแบบโอ้โหแบบลงแบบนุ่มจัดๆนะครับผมเดี๋ยวลองอีกกรณีหนึ่งแล้วกันสมมุติเราตกมาแล้วแบบลงบ่อลาวาเนาะ นี้ผมก็จะทำเป็นแบบตกลงบ่อลาวาแต่ไม่ถึงกับตายนะครับปึ๊บลงมาฮะชึบทีนี้เนี่ยถ้าเราอยากรอดเราแค่ออกเข้าใหม่คุณผู้ชมแล้วทีนี้เราก็จะรอดจากการโดนลาวาเผานะเห็นปะ <laughs> ไม่เป็นไรเลยคุณผู้ชมแล้วทีนี้ก็รีบมาลงน้ำเลยฮะอันนี้เนี่ยถือว่าเป็นเหมือนแบบ trick เล็กๆน้อยๆในเกม Minecraft ด้วยนะแบบว่าถ้าใครเนี่ยสมมติเผื่อใครแบบเล่นพลาดไงแล้วแบบมันจะตายจริงๆใช้วิธีเนี่ยมันรอดนะเว้ยแบบเวลาคุณจะตายเนี่ยกด ESC ออกโลกไว้ก่อนเลยนะครับเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด <laughs> แล้วค่อยคิดว่าเฮ้ยจะทำไงให้มันรอดวะอะไรเงี้ยและอย่างสุดท้ายนะผมก็เป็นตามปกติของช่องเราครับที่จะทำตามหน้าปกนะครับผมคือหน้าปกเนี่ยไม่ใช่แค่ clickbait นะเดี๋ยวผมทำให้ดูด้วยว่ามันทำได้จริงนะครับผมก็อย่างแรกเนี่ยเราจะไป Stronghold ครับแล้วก็จะ locate Stronghold นะโอเคแล้วก็ warp ไปแล้วผมทีนี้มาถึงแล้วก็ลงไปครับไหนว่าห้องห้องมันอยู่นี่นะครับผมคือตามหน้าปกเนี่ยมันจะเป็นเหมือนแบบ ประตู The End ใช่ไหมแล้วก็มีแบบเป็นเขาเรียกเป็นเกาะที่แบบไอ้มังกรมันอยู่นะครับผมผมก็จะมาทำแบบนั้นกันนะซึ่งวิธีเนี่ยง่ายมากๆนะครับง่ายแบบง่ายจริงนะคือไปตรงนี้ผม mod นะฮะแล้วก็เนี่ย config นะครับผมปกติเนี่ย end portal ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นnormal แบบนี้นะครับทีนี้เนี่ยให้เราปรับใหม่ครับผมเป็น scale view ฮะเสร็จแล้วปรับเสร็จก็แบบ save แล้วก็กดออกนะครับซึ่งตอนนี้แบบก็มัน save แบบนี้ไปแล้วนะครับทีนี้เราก็จะมาวางดูผมฟืบวางเข้าไปเลยครับผมจังหวะนี้วางให้ครบปุ๊บ มันก็จะแบบว่า lag ๆนิดนึงนะครับผม ทีนี้มันก็จะเริ่มโหลดเขาเรียกเป็นแบบเกาะ The End ขึ้นมานะครับนี่ฮะซึ่งมองเข้าไปนี่รายละเอียดครบนะครับก็จะมีเป็นแท่งแท่งเขาเรียก End Crystal ใช่ไหมเอาไว้ฮิวมังกรอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมลองวางอะไรเข้าไปดูคือแบบมันเชื่อมต่อจริงๆด้วยคุณผู้ชมเราจะลองวางบล็อกเพชรเข้าไปนะครับเดี๋ยวซูมก่อนผมมองไม่เห็นวางไว้ตรงนี้ล้านชืบ วางไว้เยอะๆครับปึ๊บ เล่นมั่วแล้วเนี่ยจังหวะนี้วางขึ้นมาอย่างนี้ด้วย <laughs> โอ้โหนี่ไปนะมันวางได้จริงนะครับผมบอกเลยตอนที่เราเข้าไปดูนี่น่าจะมั่วอยู่นะสำหรับบล็อกเพชรเนี่ย วางเข้าไปไหนๆก็วางได้ก็วางเข้าไปครับโอ้โห วางให้ทั่วนะฮะโอเคจังหวะนี้นะครับผมน่าจะเละพอแล้วทีนี้ครับผมมาเรามาลองเข้าไปดูดีกว่าครับมันจะเป็นยังไงเอาเป็นมุมมองนี้แล้วกันเนาะลองค่อยๆลงดูครับมันจะเป็นยังไงชืบ แล้วเราก็จะวางเข้ามาแบบนี้ครับซึ่งนี่เป็นไงบล็อกเพชรที่เราวางไว้ครับผมก็โอ้โหเละเลยนะฮะเละเลย เดี๋ยวเรามาจัดการไอ้เจ้ามังกรดีกว่าก็ผมจะทำให้ตัวเองเนี่ยเป็นไซตามะนะครับก็คือแบบว่าหมัดวันพันแมนอย่างนี้ดูต่อยทีเดียวตายนะครับผมเอ้ยไม่ตาย2ทีเหรอ2ทีก็ได้นะครับผม ต่อยไปฮะพอดีจะกลับโลกครับผม ปึ๊บตายแล้วฮะผมรู้สึกช่วงนี้เนี่ยผมฆ่ามังกรบ่อยมากเลยนะเพราะว่าแบบ เล่น challenge ไง ก็ต้องมาฆ่ามังกรให้มันจบเกมใช่ไหม <laughs> ทีนี้ก็แบบรู้สึกมาฆ่ามันตลอดเลยรู้สึกสงสารเหมือนกันนะมาสู้บ่อยจนมันจะเป็นเมียผมไปแล้วอ่ะลืมแล้วก็ warp กลับมาตรงนี้นะครับผมซึ่งจริงๆไอ้เขาเรียกแบบบล็อกย่อส่วนเมื่อกี้มันมีอีกวิธีหนึ่งที่จะทำนะคุณผู้ชมแต่ว่าวิธีเมื่อกี้มันง่ายกว่าถ้าจะทำตรงประตู DN นะครับมันจะมีอีกวิธีก็คือเหมือนแบบมันจะมีแบบบ้านเล็กๆอะไรเงี้ยอยู่บนบล็อกแบบเนี้ยซึ่งไอเนี่ยเรามาทำกันวันหลังฮะวันนี้ผมเอาแค่นี้ก่อนละกันนะครับผมก็แปลว่าถ้าใครชอบคลิปนี้นะผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ